สาม สอง
ไฟหน้าค่ะในตัว Mercedes-Benz EQS คันนี้ให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ค่ะ ข้างในมีเขียนตัวฟอนต์ digital light มาด้วย เป็นไฟหน้าที่สวยมากๆเลย เข้ากับตัวด้านหน้าด้วย นี่ค่ะ ไฟหน้าสวยมากๆเลย แล้วต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านข้างของตัวรถที่ให้มาค่ะ กับนี่เลย คาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ล้อที่ให้มาดีไซน์สวยแบบนี้เลย มีตัวสัญลักษณ์ของทาง Mercedes ค่ะ สเปคยางที่ให้มาค่ะ 265/35 R22 ค่ะ ล้อขนาด 22 นิ้ว นี่ต้องบอกว่าล้อใหญ่มาก แต่เห็นแบบนี้การขับขี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนซุ้มล้อใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาที่สัญลักษณ์ของ EQS กันบ้าง ตรงด้านข้างมีมาให้ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายของตัวรถ หรือทางฝั่งของด้านขวาที่เป็นแบบโครเมียมค่ะ กระจกมองข้างค่ะ มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนมาให้ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศาค่ะ นอกจากนี้ มันจะมีไฟค่ะส่องพื้นด้านล่าง แล้วก็ตัวไฟที่เป็นส่องสัญลักษณ์ของตัวทาง Mercedes มาด้วยทางฝั่งด้านนี้นะ พอดีเราทำการสตาร์ทแล้วตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนั่นเองค่ะ ถ้าเวลาเปิด ตัวนี้มันก็จะไม่ได้ขึ้นให้นะ แต่อาจิเดินเล่นและจะบอกว่ามันขึ้นมาให้สวยเป็นดวงตัวกลมๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของทาง Mercedes ด้วย มาที่ฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ถ้าเราทำการล็อกรถนะ ตัวนี้มันจะลากไปกับตัวถังรถเลย แล้วก็เวลาเราใช้งานค่ะ เราสามารถใช้งานของตัวสัมผัสได้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless ด้านนี้ให้ เวลาเปิดปิดการใช้งาน แล้วก็ตัวไฟ LED ด้านในค่ะ ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถไว้ใช่ไหม หรือว่าเปิดปิดการใช้งานอยากจะหยิบจับ มันจะมีแสงแบบนี้ขึ้นให้ แล้วก็จะมีออร่ามาก ด้านนี้เห็นไหมนี่ขึ้นให้แล้ว แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Mercedes-Benz ด้วยนี่สีสวยมากๆเลยค่ะ เป็นแบบโครเมียมนะ ด้านล่างจะให้มาเป็นสีดำเงาค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัว เพิ่มมิติตัวรถ แล้วก็ตัวกรอบด้านข้างตรงนี้เป็นโครเมียม สวยเลย ด้ามจับประตูทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์มาให้เหมือนกัน มีตัวฟอนต์ของ Mercedes-Benz ค่ะ สัญลักษณ์ของกุญแจ keyless หรือว่ากุญแจอัจฉริยะด้วย มีให้ทั้งหมด 4 จุดเลย ด้านซ้าย 2 ด้านขวาอีก 2 ค่ะ 4 บานนี้สามารถเปิดปิดการใช้งานได้เลยนี่ขอแค่มีกุญแจกับตัวรถนั่นเอง มาที่ล้อด้านหลังค่ะนี่ล้อยางด้านหลังก็ดีไซน์อย่างที่บอกไปเลยว่าล้อเขาสวยมากขนาด 22 นิ้วค่ะ ตัวนี้นี่จะเป็นตัวปัดด้านในสีดำเงา แล้วก็ ตัวเส้นตัดสีเงินด้วย ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ สเปคยาง 265/35 R 22 ค่ะล้อขนาด 22 นิ้วที่อยู่ใหญ่มาก ไปดูด้านท้ายของตัวรถกันด้วยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้ค่ะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่าง ducktail เล็กๆ แต่ดีไซน์สวย นี่มีทางฝั่งของตัวคาดไฟ LED ด้านหลังสีแดงนะจ๊ะอย่างนี้ไฟท้ายไฟเบรกเขาสวยมากๆเลยที่เป็นสีแดงแบบนี้ สัญลักษณ์ EQS 450 Plus ค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ นี่ แล้วก็ตัวใส่กรอบป้ายทะเบียนด้านล่างเนาะ นี่ก็คือด้านท้ายของตัวรถค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระท้ายกัน จะบอกว่าห้องสัมภาระท้ายเนี่ย เป็นห้องสัมภาระท้ายไฟฟ้าแต่กว้างมาก จะบอกว่าขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในได้ไหมคะ ได้ <laughs> จะบอกว่ายังไง คือกว้างอ่ะทุกคน กว้างจนแบบว่าสามารถนอนได้ นอนได้จริงๆ คือนอนได้2ท่านเลยนะ ถ้านอนแบบอาจีอย่างเงี้ย แล้วหันดีๆอ่ะนอนได้ประมาณ2คน เข้ามานั่งแล้วก็ด้านในอ่ะตรงเนี้ยรับน้ำหนักได้ดีด้วย สามารถรับน้ำหนักได้ มีไฟส่องสว่างให้ใช้งานตรงด้านนี้ มีตัวตะข่ายด้านนี้ด้วยค่ะ เวลาเปิดการใช้งานก็เปิดขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนี่มีตัวเก็บอุปกรณ์ มีตัว wall charge ตัวกระเป๋าให้ นี่เลย มีตัวกันของตกหล่นแบบนี้ด้วยมันก็ถือว่า กว้างแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วยค่ะ อึ๊บเราก็เอาให้เห็นเลยนะว่าข้างในสัมภาระมันกว้างขวางจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราปิดการใช้งานก็สามารถล็อกได้แล้วก็กดด้านนี้ลงมาได้เลยค่ะ ประตูสัมภาระท้ายใหญ่มาก นี่ตัวกระจกก็มีมาให้แบบนี้ด้วยไปกันต่อค่ะ ทางฝั่งของภายในห้องโดยสารดีกว่า เพราะว่าภายในห้องโดยสารน่ะนั่งได้แบบว่าลุกได้หลายลุกเลย สวยด้วยขึ้นมานั่งอึ๊บนี่ เข้ามานั่งแล้วเหมือนอารมณ์เราอยู่ในบนเรือ หรือไม่ก็นั่งอยู่กับโซฟาในห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ กว้างขวางมาก legroom นั่งได้สะดวกสบาย headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน ไฟส่องสว่างเราสามารถปิดได้นี่ค่ะ เราจะเลือกฟังก์ชันในการปิดทางฝั่งด้านนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเปิดแค่ส่องอ่านหนังสือเราก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ นี่ประตูด้านข้างสวยมาก มีไฟ ambient ทั้ง 3 เส้นเลยด้านบนด้านข้าง แล้วก็ตรงบริเวณประตูค่ะที่เท้าแขน ดึงออกมา เปิดการใช้งานด้านนี้ปึ๊บ นี่อ๋อตัวนี้ เป็นที่วางแท็บเล็ตหรือว่าวางต้องการใช้งานวางของสามารถวางได้เลย แล้วก็พับเก็บแบบนี้ได้ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะมีตัวยึดเบาะเด็กให้ แล้วก็ตัวล็อก belt ตรงด้านนี้ค่ะ เก็บได้ ที่เวลาจะนอนมันอาจจะนอนไอ้นี่ยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเบาะที่พอดีกับสรีระที่ นั่งลงไปแบบนี้ค่ะ นี่มันก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้ มาที่ด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีระบบปรับอากาศที่ให้เราได้ใช้งานนี่ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ มีช่องปรับอากาศให้สามารถเลือกปรับได้เลย มีพอร์ต Type C ให้อีก 2 พอร์ตที่เปิดปิดการใช้งานแบบนี้ได้ค่ะ ไปจึ๊บ นี่อึ๊บ แล้วก็มาที่ฝั่งของประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ นี่ฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ ด้านบนสีเทาไฟที่บอกไปว่ามันมีถึง 3 step ก็คือไล่เส้นสีค่ะ ด้านบน ตรงกลาง แล้วก็เส้นที่ 3 ด้านล่างตรงนี้ค่ะ สวยมาก มีตัว ไล่เบาะอุ่นร้อนด้านหลังด้วยนี่ค่ะ ตัวเปิดตรงนี้เป็นไฟ ambient หมดเลย ตัววางมือก็เป็นลายไม้ที่เท้าแขนก็ให้มาเป็น วัสดุอย่างดีด้วย มีช่องวางของให้ ช่องลำโพงค่ะ ตัวนี้ มันเป็นตัวเขียนอ่ะอาจจะอ่านยากนิดนึงนี่เราจะอ่านเป็นตัวพิมพ์มากกว่า ไปดูทางฝั่งด้านหน้ากันค่ะ ขออนุญาตใส่รองเท้า คือถ้าใครที่สนใจรถเกรดพรีเมียมแบบนี้ค่ะ ก็มาได้ที่ TNP ค่ะImport Car มาทางฝั่งด้านนี้ก็มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะ หรือว่ากุญแจ keyless เหมือนกัน มีตัวฟอนต์ของ Mercedes-Benz ค่ะ ฟึบ นี่ ฝั่งด้านข้างตรงนี้เราก็มีตัวไฟ ambient 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น แล้วก็มีเบาะตัว Memory Seat มาด้วยค่ะ ตัวนี้ เราสามารถ book ตำแหน่งในการขับขี่ของแต่ละบุคคลได้ในครอบครัวมีกี่ท่าน สามารถ book ของตัวเองได้หมดเลย เขาก็จะจำตัว Memory ไว้ให้ แล้วก็จะมีการเปิดการใช้งานของตัวไม่ว่าจะเป็นพัดลมเย็นพัดลมร้อน แล้วก็ปุ่มการใช้งานตรงนี้เป็น touch เราแค่สัมผัสมือเฉยๆ มันก็จะมีตัวเบาะรองน่องมาให้ ตรงนี้แค่ touch เฉยๆ ก็จะมีการใช้งานด้วย เปิด เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้ ตัวกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยนี่ก็จะมีการใช้งาน ถ้าเป็นตัวปรับกระจกพับกระจกเป็น touch screen ค่ะ ก็เราอยากจะปรับอันไหนเราสามารถเลือกปรับได้เป็นตัว touch หมดเลย ก็ถือว่าสวยนะ มีตัวเปิดปุ่มเปิด สัมภาระด้านท้ายค่ะ ถ้าจะปิดการใช้งานก็ปิดได้แค่คลิกเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารฝั่งด้านคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านคนขับตรงด้านนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า แล้วมีตัว Memory Seat อยู่ทางฝั่งด้านประตูด้านข้าง แล้วก็สามารถปรับการใช้งานได้ พวงมาลัยที่ให้มาค่ะ จะเป็นพวงมาลัยที่วัสดุเกรดนิ่มๆมาเลย เป็น 3 ก้าน แล้วก็จะมีการแหว่งเข้ามาแบบนี้เป็น piano black สีดำเงา ตัวตัดโครเมียม แล้วก็ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัย เราต้องคลำหานิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับการใช้งานแบบไฟฟ้าด้วยนี่ค่ะ ดันขึ้น ดันเข้าหาตัว ดันออก แล้วก็ดันลงค่ะ แต่ถ้าเป็นอาจิขับเองต้องดันขึ้นนะ เพราะว่า ต้องให้มันพอดีกับตัวจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ เพราะว่าไม่งั้นมองไม่เห็นนี่ใช้งานได้สะดวกมี paddle shift ให้ ระหว่างตัวก้านก็จะมี เกียร์คอด้านนี้ค่ะ คอพวงมาลัยนั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟสูง มีหน้าจอ Heads Up Display ให้ใช้งานด้วย ทางฝั่งด้านขวา นี่เบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็การใช้งานของตัวไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ ก็จะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมาก แล้วก็จอดอยู่ที่ TNP Import Car ค่ะ แล้วรถคันนี้จาก6ล้าน8แสนค่ะ ลดพิเศษเหลือเพียง6ล้าน5แสนบาท เพราะว่าเขาสวยมากจริงๆ เดี๋ยวไอจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไป